สวัสดีครับผม Pakin แล้ววันนี้อยู่กับเกม ไม่รู้ดูชื่อคลิปอ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ อันนี้ผมเล่นมาก่อนแล้ว3ด่าน โซนเคลียร์แล้ว ไปเข้าเลย โอ้ยด่านนี้ ทำไมต้องเป็นด่านนี้ด้วยวะมันกระทันหันนะ ถ้าเป็นบอสแล้วด่านนี้มันจะ เป็นยัง แตก2แตก1ผมไปฝึกมาแล้วครับ ไอพวกวีดบึ้มทั้งหลายมันตายแน่นอนครับ ไม่ต้องมาห่วงผมครับ นายวีดบึ้มมาแล้วเนี่ย ครั้งนั้นผม ตายเพราะอะไรวะ ไม่ได้ตายเพราะวีดบึ้มพวกนี้แน่ๆ มาแล้วเหรอ ผมต้องไปเพิ่มเลือดก่อน เมื่อวานผมตายตรงบอสพอดีใช่ไหม นี่แหละผมใกล้ละ ใกล้ถึงมาละ มาใส่หูฟังให้เรียบร้อย โอเค ทำไงให้มันตายเร็วๆดีวะ เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน ต้องยิงเกาะมันหรือว่าอะไรดี เกาะมันตลกอ่ะ เยอะ เยอะมาก <laughs> ผมตายแน่ๆด่านเนี้ย ไอ้นี่ไม่ต้องมาห่วงผมดิ ด่านนี้ยังไงผมก็ตาย เฮ้ยมันมา ห่วงคนเก่ง แตก รอดแล้วผม ไปไหนต่อ
I suppose you think you're hot shit, huh? You think by digging through my mind, you'll stop some catastrophic biological attack.
ถ้าผมตายในนี้คือผมโกรธบอกเลย
Memory synchronization complete. Uploading.
Congratulations, operator. You've penetrated a formative memory. Location of the biological attack discovered. Great work, Agent. My team are processing the other data now.
Agent Sorensen. I should have known you were behind this treasonous insect running amok through my mind.
ผมจะตายแล้วดูเลือดผมด้วย
I found you again, Conrad. And now I will end you.
อ๋อด้านนู้น ไอพวกวีดบึ้มมาต้อนรับเลย โอเคเหลืออีก32ก็ไม่ต้อนรับกันดีๆแล้วนะ เอาซะยากเลย เฮ้ย
Critical damage to operator.
เอาไหนเอาอันนี้
20 enemies remaining.
เหลือ20ตัวเหรอไม่ใช่20การตาย ตาย20ครั้งอะดิ โอเค
10 enemies remaining.
10ตัว10ตัว10ตัว วีดบึ้มมาเยอะจังวะ
5 enemies remaining.
ตรงนี้อีกเพียบ วีดบึ้มมาก่อนเลย ตัวเปิดเลยน่ะ เอาเฮ้อะ แม่งถ้าจะโหดขนาดนี้แล้วอะ เย้ ใช้เวลา
Treason?
50
Bring the devils home. You won't get the information from me.
โอ้ยยังไม่หมดฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเห รอ
Arrival at subconscious in 4 zones.
เอาเข้าไป ถ้ายังไม่เซฟให้นะจะโกรธสุดๆเลยแหละ วีดบึ้มวีดบึ้ม วีดบึ้มทั้งนั้นเลย
Warning, destabilization imminent.
ดีนะไม่ตาย ผลักแม่งลงลาวาเลยไหม เฮ้ยสู้ตรงนี้สู้ตรงนี้น่าจะได้ปะ หนุกเลยอย่างเงี้ย เพลงมันอย่างเงี้ยหนุกเลย เรียบร้อย ถ้าแม่งไม่เซฟให้นะ สุดๆอะ ครับ เข้าไประเบิดในหิมะไป โอ้โหดูปืน ปืนนี่ก็ปืนเดียวกัน เออไม่ใช่ปืนเดียวกันว่ะ ดีขึ้นดีขึ้น ปืนนี้แบกหมดว่ะ วิดบึ้มอีกแล้ว
Critical destabilization error. Rebooting synaptic bridge. 20 enemies remaining.
เหลือ20ตัว
Find that outsider.
เรียบร้อย มันจะเรียบร้อย อ้าว
Critical destabilization error.
โอเค ผม
Rebooting synaptic bridge.
เซฟอยู่ใช่ไหม มัน save ให้อยู่ใช่ไหม ไม่ เริ่มตั้งแต่ต้นเลย
Solid performance, operator. You're getting so far.
ตั้งแต่ ต้นเลย
Just need you to push more and get to the center of the Colonel's consciousness.
โอเคพอได้ อยู่
We must stop the Colonel's biological attack.
New upgrades available.
<laughs> ต้องเลือดเยอะๆเลยนะแต่ เลือดดีกว่า เยี่ยม
Surface level memories accessed.
เริ่มตั้งแต่หนึ่งใหม่ โอเคตอนนี้กี่นาทีละฟังดูดิ โอเค วันนี้ผมขี้เกียจทำแล้วอ่ะ โอเค วันนี้ก็ สั้นหน่อยแต่วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ